สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะนำเสนอวิธีการล้างถังกรองน้ำนะครับทำไว้เผื่อว่าเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานจริงนั้นไม่อยู่ มือสำรองจะได้มาเปิดใช้ได้ แล้วก็ทำตามวิธีขั้นตอนนะครับ อันดับแรกนะครับ ปิดตัวนี้ก่อน เพื่อที่จะตัดระบบน้ำที่ใช้ภายในทั้งหมด ปิดตัวนี้ หลังจากนั้น ก็มาปิดตัวนี้ ตัวที่2เพราะว่าน้ำตัวนี้จะขึ้นมาเพื่อเข้าตัวนี้ ปิดตัวนี้ก่อน ปิดปุ๊บ เมื่อปิดตัวนี้เสร็จแล้ว เราจะเอาน้ำจากบาดาลเนี่ยมาล้าง เราจะต้องเปิดตัวนี้เพื่อให้น้ำเนี่ยลงไปด้านนี้ เปิดตัวนี้เสร็จปุ๊บ เราก็เปิดตัวนี้เพื่อให้น้ำน่ะมาล้าง เวลาน้ำล้างก็ น้ำก็จะมาทางด้านนี้ แล้วก็เข้าไปทางด้านนี้ แล้วก็มานี้แล้วก็ออกไปด้านนี้นะครับ เวลาเปิดค่อยๆเปิดไปแบบนี้ ฟืดลองถ่ายตรงนี้เห็นไหมเห็นใช่ไหม ทีนี้น้ำยังใสอยู่นะครับ เราต้องมีการโยกน้ำสักนิดนึงเพื่อที่ให้ตะกอนออกมาขึ้น ทำสัก 3-4 ครั้งนะครับ2แล้วนะครับ เดี๋ยวน้ำจะเริ่มดำแล้ว ครั้งที่3แล้วครับดำแล้วครับ ครั้งที่4ครับ เราจะทำนานแค่ไหน เราจะทำนาน <coughs> จนกระทั่งน้ำตรงนี้ ใสนะครับเราถึงจะหยุดทำ ตอนนี้น้ำก็ยังดำอยู่นะครับ เราจะรอจนกว่าน้ำเนี่ยจะใส เราถึงจะหยุด ตอนนี้ก็รอเวลาไปเรื่อยๆนะครับ ทำไหว ตอนนี้น้ำเริ่มใสแล้วนะครับ เราก็จะยุติการล้างด้วยการปิดวาล์วตัวนี้ก่อนนะครับ ปิดปึ๊บ เสร็จแล้วเราก็จะปิดตัวนี้ หลังจากนั้นเราก็จะเปิดตัวนี้ ปุ๊บแต่เรายังไม่สามารถจะเปิดตัวนี้ได้นะครับ เราจะต้องเปิดน้ำตัวนี้ก่อน เพื่อให้น้ำตัวนี้มันเป็นใสก่อน เพราะตอนนี้น้ำจะขุ่นหน้าดูเลยนะครับ ลองดู เอาไม่ขุ่น เอาเริ่มขุ่นแล้วครับ ได้แล้วเนาะใสแล้วนี่ อันนี้ไม่ขุ่นเท่าไหร่นะครับ เสร็จแล้วเราก็จะเปิดน้ำตัวนี้เพื่อไปใช้ตามปกติ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นการล้าง <coughs> ถังกรองน้ำนะครับ